อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีน ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัมมาบะอดุขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ติดตามรายการทุกท่าน ท่านพี่น้องครับ เรื่องของ อิบาดะห์ ตามแนวทางของชนในยุคซะละฟุสซอเลห์ เป็น เรื่องราวที่ น่าติดตามน่าค้นคว้า เพื่อที่เราจะได้เอาแบบอย่าง หลักเกณฑ์ต่างๆเหล่านั้นมาสู่การปฏิบัติ ทั้งนี้เพื่อทำให้การทำอิบาดะห์ของเรา ถูกต้อง และอินชาอัลลอฮ์จะได้รับการตอบรับจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับ วันนี้เราจะได้มาศึกษาเรียนรู้ ถึง หลักเกณฑ์อีกประการหนึ่งซึ่ง เป็นหลักเกณฑ์ที่ท่าน ด็อกเตอร์ซอเลห์อัลฟาวซานท่านได้ ให้เอาไว้เกี่ยวกับ หลักเกณฑ์ ของการทำอิบาดะห์ที่ถูกต้อง อย่างกับเมื่อครั้งที่ผ่านมาก็คือว่า อิบาดะห์ ก็จะต้อง เรียกว่าอยู่บนหลักเตากีฟียะห์ เรียกว่าเป็นหลักเกณฑ์ที่จะต้องอาศัยตัวบทหลักฐานจากอัลกุรอานจากซุนนะห์มายืนยัน ไม่ใช่ใช้สติปัญญาของเราเป็นตัวยืนยันในเรื่องการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์นั้นๆและสำหรับในวันนี้ก็จะเป็นอีกหลักเกณฑ์อันหนึ่งนั่นก็คือว่า เรื่องของ การทำอิบาดะห์นั้นจะต้องมีความ อิคลาสต้องมีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยที่จะต้องไม่มีการตั้งภาคีไม่มีการทำชิริกต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าฟะมันกานะยัรจูลิกาอะร็อบบิฮิ ฟัลยะมัลอะมัลันศอลิฮาวะลายุชริกบิอิบาดะติร็อบบิฮิอะฮะดา ดังนั้นผู้ใดหวังที่จะได้พบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ให้เขาประกอบอามัลอิบาดะห์ประกอบคุณงามความดี แล้วก็อย่าได้ตั้งผู้ใดเป็นหุ้นส่วนเป็นชิริกในการทำอิบาดะห์ต่อพระผู้เป็นเจ้าของเขา ดังนั้นถ้าหากว่ามีสิ่งที่เป็นชิริกเนี่ย การ เป็นหุ้นส่วนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาปะปน อยู่ในการทำอิบาดะห์แล้วไซ มันก็จะทำให้อิบาดะห์นั้นเสียหาย ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะลาอัชรอกูละฮะบิตะอันฮุมมากานูยะอ์มะลูน ซึ่งมีใจความว่าถ้าหากว่าพวกเขา ได้ ทำชิริกได้ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ แน่นอนว่าสิ่งที่พวกเขาได้กระทำมาเนี่ยมันก็จะสูญสิ้นไป แปลว่าเรื่องของชิริกเนี่ยจะเป็นชิริก เล็ก หรือว่าเป็นชิริกใหญ่ก็ตามเนี่ย ถ้าหากว่าเกิดขึ้นในขณะที่เราทำอิบาดะห์ ถ้าเป็นชิริกเล็กก็จะทำลายอิบาดะห์นั้นๆแต่ถ้าหากว่าเป็น ชิริกใหญ่ อย่างนี้มันก็จะทำลายงานทั้งหมดเพราะฉะนั้นจะเป็นชิริกเล็กชิริกใหญ่ก็ตามเนี่ยอย่าได้ให้เกิดขึ้นเวลาที่เราทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยอิบาดะห์ที่เราทำมันก็จะสูญเปล่า แล้วก็อีกอายะห์หนึ่งที่อัลลอฮ์บอกว่า วะละกัดอูฮิยะอิลัยกะวะอิลัลลซีนะมินกับลิกะละอินอัชรักตะ ลายะฮบะตันนะอะมะลุกวะละตะกูนันนะมินัลคาซิรีน พระองค์อัลลอฮ์บอกว่าแน่นอน ได้มีวะฮีมายังเจ้ามายังมุฮัมมัด แล้วก็มายังบรรดานบีก่อนหน้าเจ้าหากพวกเจ้าตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ทำชิริกต่ออัลลอฮ์ แน่นอนว่าการงานของพวกเจ้าก็จะไร้ผล และแน่นอนเจ้าก็จะอยู่ในหมู่ผู้ขาดทุน บะลิลลาฮ์ฟะอบุดวะกุนมินัชชากิรีนแต่ถ้าว่าจงอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และจงอยู่ในหมู่ผู้กตัญญู ท่านพี่น้องครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยใน รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อความ อิคลาส ผมก็ได้เคยนำเรียนกับท่านพี่น้องไปก่อนหน้านี้บ้างแล้ว นะใน ครั้งนี้ก็อยากจะได้นำมาย้ำเตือนตัวผมเองแล้วก็พี่น้องทั้งหลาย ให้ได้เห็นถึง ความสำคัญให้ได้เห็นถึงคุณค่าของความอิคลาสในในขณะที่เรา ลงมือปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ ท่านพี่น้องครับ ถ้าหากว่าเราจะตั้งคำถามมาสักนิดหนึ่งว่า แล้ว ความอิคลาสมันมีความสำคัญอย่างไรหรือ ในขณะที่เราทำอามัลอิบาดะห์ คำตอบก็คือว่าเรื่องของความอิคลาสนั้น ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่เป็นวาญิบ เป็นเรื่องที่ มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้มีให้เกิดขึ้นกับทุกๆอิบาดะห์ที่เราทำเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นเนี่ยกับคำว่า ความอิคลาสหรือว่าความบริสุทธิ์ใจ ซึ่งเป็นแนวทางของคนในยุคสลัฟในยุคต้นๆเวลาที่เขาปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ นะความอิคลาสของพวกเขาเนี่ยก็จะหมายถึงการที่บุคคลคนหนึ่งทำอามัลอิบาดะห์โดยมีเจตนาเพื่ออัลลอฮ์และมีเจตนาเพื่อหวังผลบุญในโลกหน้า เพราะงั้นเนี่ยการทำอิบาดะห์จำเป็นอย่างยิ่งเป็นเรื่องวาญิบที่จะต้องมีความบริสุทธิ์ใจมีความอิคลาส ซึ่งเรื่องราวอันนี้มีตัวบทยืนยันไม่ว่าจะเป็นจากในอัลกุรอานในสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อย่างกับในอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ฟะมันกานะยัรจูลิกาอะร็อบบิฮิฟัลยะมัลอะมัลันศอลิฮะวะลายุชริกบิอิบาดะติร็อบบิฮิอะฮะดะ ผู้ใดหวังที่จะได้พบกับอัลลอฮ์ ก็จงปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ที่ดีๆและอย่านำสิ่งหนึ่งสิ่งใดมามีหุ้นส่วนกับอัลลอฮ์ในการปฏิบัติอิบาดะห์ต่อพระองค์ เพราะงั้นนี่เป็น หลักพื้นฐานเป็นตัวบทหลักฐานที่มาชี้ที่มายืนยันให้เห็นถึงว่า เวลาปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต้องมีความอิคลาสต้องมีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงไม่ใช่อิคลาสแต่ปาก นะบางคนนะเที่ยวได้ ไปพูดคุยหลังจากที่ทำอามัลอิบาดะห์แล้วนะว่าฉันเนี่ยถือศีลอดแข็งอย่างนั้นอย่างนี้นะวัน วันจันทร์วันพฤหัสฉันก็ไม่เคยขาดละหมาดตะฮัจญุดในฉันขึ้นทุกคืน อีตอนที่ไปเล่านี่แหละครับมันจะเป็นการโอ้อวดมันจะเป็นการไปทำลายงานที่เราได้ได้ทำหรือเวลาเราไปบริจาคทำทานทำซอดาเกาะห์ไปจ่ายซะกาตบอกว่าคนนู้นก็ได้ซะกาตจากฉันสุเหร่าตรงนี้ก็ได้จากฉันเท่านั้นเท่านี้ ไอตอนที่ท่านทำนะโอเคแหละแต่ว่าพอท่านทำไปแล้วเนี่ยท่านก็ได้เที่ยวมาคุยโอ้อวดว่าฉันได้ทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยทำไมได้ฉันเนี่ยสุเหร่านี้เนี่ยไม่เสร็จ อะไรทำนองนี้มันเป็นการบ่อนทำลายงานที่ท่านได้ทำเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านทำนั้นท่านทำเพื่ออัลลอฮ์ท่านก็จะต้องไม่ไปคุยกับมนุษย์ต้องไม่มาโอ้อวดไม่ไปยกตนข่มท่านนะว่าท่านอย่างนั้นอย่างนี้ ท่านพี่น้องครับ มาดูจากซุนนะห์บ้าง หะดีษบทหนึ่งที่เป็นหลักฐานเป็นพื้นฐานในเรื่องของเนียตเรื่องของความอิคลาส หะดีษบทนี้เราได้ยินได้ฟังกันมาเรียนรู้กันมา แล้วก็เป็นหลักพื้นฐานแต่หลายคนก็ละเลยหลายคนก็ไม่ได้จะมาสนใจให้ความสำคัญอะไรเอาแต่หน้าตาตัวเองเป็นที่ตั้งว่าได้ทำดีกับคนอย่างนั้นอย่างนี้ทำดีกับที่นั่นอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ลืมไปว่างานที่ท่านทำนั้นท่านทำจะเอาบุญจากใครถ้าท่านเอาจากอัลลอฮ์ลองมาศึกษามาดูว่านบีสอนอย่างไรนบีบอกว่าอินนามัลอามาลูบินนิยาต วะอินนามาลิกุลลิมริอินมานาวา ท่านนบีบอกว่าบรรดาการงานอามันต่างๆนั้นขึ้นอยู่กับการเจตนาขึ้นอยู่กับการตั้งใจของท่าน วะอินนามาลิกุลลิมริอินมานาวาและแต่ละคนก็จะได้ตามที่เขาได้ตั้งเจตนากันเอาไว้ เพราะงั้นนั่นหมายความว่า งานที่เราทำอามันที่เราทำถ้าเราตั้งเจตนาว่าเพื่ออัลลอฮ์เพื่อหวังผลบุญจากอัลลอฮ์ อินชาอัลลอฮ์ครับเราจะได้รับ แต่ถ้าหากว่าในใจของเราลึกๆแล้วเนี่ย อัลลอฮ์ก็จะเอาด้วยผลบุญก็จะเอาด้วยคำยกย่องสรรเสริญจากผู้คนก็จะเอาด้วยนะมันไม่ได้แปลว่า จะได้ด้านเดียวหมายความว่าไอ้การที่ท่านไปหวังผลประโยชน์หวังชื่อเสียงจากมนุษย์มันไปทำลาย เจตนาดีๆของท่านเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นตัวบทหลักฐานให้ได้เห็นถึงความสำคัญว่าในแต่ละงานนั้นเราจะต้องมีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์เพราะฉะนั้นจะละหมาดจะถือศีลอดจะจ่ายซะกาตจะ ประกอบพิธีฮัจญ์หรือจะซิกรุลลอฮ์หรือจะ อะไรก็แล้วแต่ที่ถือว่าเป็นงานที่เป็นอิบาดะห์เหล่านี้เราจะต้องมีความ จริงจังจริงใจต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับ มาดูอีกสักนิดหนึ่งว่า กับความอิคลาสมันมีความสำคัญขนาดไหนแล้วก็มันมีคุณค่าขนาดไหน การเจตนาการตั้งใจเนี่ยถือว่ามันเป็นการงานของหัวใจ ดังนั้นเมื่อต้องการที่จะทำอิบาดะห์ใดก็ตามเนี่ย ก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเปล่งออกมาเป็นวาจาเปล่งออกมาเป็นคำพูดตัวอย่างเช่น เราจะ ทำการ อาบน้ำละหมาด นะครับเราจะอาบน้ำละหมาดเราก็ตั้งเจตนาว่า เราจะทำอิบาดะห์ อันนั้นละหมาดเนี่ยเป็นอิบาดะห์เราก็ตั้งเจตนาว่าเป็นอิบาดะห์สองเจตนาว่าอิบาดะห์ที่ทำนั้นทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามเจตนาว่าอิบาดะห์ที่ทำนั้นทำไปเพราะเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์คำสั่งของรอซูล เพียงเท่านี้ นะในการที่เราจะทำอิบาดะห์อันใดก็แล้วแต่ให้มีการตั้งเจตนาเหล่านี้ ทีนี้ท่านพี่น้องครับคุณค่าของความอิคลาสนั้นก็มีรายละเอียดมากมายซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้เคยนำเรียนกับท่านพี่น้องไปแล้วนะแบบเรียกว่าละเอียดพอสมควรแต่ในวันนี้ก็จะเอาแบบแบบคร่าวๆแบบสรุปให้ได้เห็นถึงคุณค่า ของ ความอิคลาสในงานนั้นๆ อันที่หนึ่งก็คือว่า ความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจเนี่ยเป็นปัจจัยหลักที่จะทำให้งานที่เราทำนั้นได้รับการตอบรับ จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละบรรดาปราชญ์บรรดานักวิชาการหรือว่าบรรดา ชนในยุคซะลาฟุสซอเลห์ต่างให้ความสำคัญในเรื่องของความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์อย่างมากเวลาที่เขาปฏิบัติอามัลอิบาดะห์จะระมัดระวังอย่างยิ่งเพราะมันคือเงื่อนไขหนึ่ง เพราะมันเป็นปัจจัยหลักมันเป็นหัวใจหลักมันเป็นรากฐานของศาสนา เป็นจิตวิญญาณของการปฏิบัติอิบาดะห์ ที่จะส่งผลทำให้อิบาดะห์นั้นอัลลอฮ์จะรับหรือไม่รับก็ขึ้นอยู่กับ ความอิคลาส ประการต่อมาก็คือว่า เรื่องของความอิคลาสนี่แหละ นะถ้าอิคลาสจริงๆเนี่ยเป็น ปัจจัยอันหนึ่งเป็นเหตุอันหนึ่งที่ทำให้บาปหรือว่าความผิด ได้รับการอภัย ได้รับการ ยกโทษจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าหากว่ามีเจตนาอันบริสุทธิ์ใจจริงๆนะซึ่งตัวอย่างก็ได้เคยนำเรียนกับท่านพี่น้องไปแล้วนะตัวอย่างก็คือหญิงคนหนึ่งที่เป็นหญิงโสเภณี นะมีความผิดอยู่แล้วแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยนางไปเห็นสุนัขที่กำลังหิวน้ำอยู่นะกระหายอยู่นะนางก็ปีนถอดรองเท้าแล้วก็ลงไปตักน้ำมาให้กับสุนัข ได้ดื่มได้กินนะเพื่อให้รอดจากการตายการเสียชีวิตช่วยมานะแล้วก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ ให้ คำตอบเอาไว้บอกว่าฟาฮุฟิรอละฮาผู้หญิงคนนี้ก็ได้รับการอภัยได้รับการยกโทษจากความผิดของนางเพราะว่าสิ่งที่นางทำนั้นนางทำกับสัตว์นางทำกับสุนัขตัวหนึ่งไม่ได้ทำกับคนด้วยซ้ำแต่อันเนื่องมาจากหัวจิตหัวใจอันบริสุทธิ์ของนางที่ทำไปนั้นเพื่อหวังผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะงั้นมันจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้บาปได้รับการอภัยได้รับการ ยกโทษ นอกจากนั้น ผลประโยชน์ หรือว่าคุณค่าของความอิคลาสเนี่ยก็คือ จะทำให้การงานต่างๆที่เป็นดูเหมือนว่าเป็นเรื่องที่ยากลำบาก นะเราดูแล้วเนี่ยคงไปไม่รอดแน่งานอันนี้แต่ว่าด้วยกับหัวจิตหัวใจที่เรามีความจริงใจมีความอิคลาสต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺก็จะให้การงานอันนั้นผ่านไปอย่างสะดวกสบายลุล่วงไปได้ ก็ด้วยกับพลังของความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าหากว่าไร้ความอิคลาสต่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ยมันก็จะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยรู้สึกลำบากยากเข็ญ อะไรก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีทำ เหตุผลสารพัดแต่ถ้าหากว่ามีความอิคลาสก็จะส่งผลทำให้ งานที่ว่ายากๆนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นอกจากนั้น คนที่มีความอิคลาสจริงๆเวลาปฏิบัติอามัลอิบาดะห์เนี่ย จะทำให้ คนคนนั้นเนี่ยปลอดภัยจากการลงโทษ ของนรกในโลกหน้าในโลกอาคิเราะห์ พี่น้องครับ ตรงนี้มีตัวบทหลักฐานมารับรองอย่างเช่นคนที่ท่านนบีบอกว่าใครที่กล่าวละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์โดยหัวจิตหัวใจอันบริสุทธิ์ยาบตะกีบิฮาวะจฮัลลอฮ์โดยการหวังผลบุญจากอัลลอฮ์ด้วยกับความบริสุทธิ์ใจ อินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะปกป้องเขาให้พ้นจากการลงโทษในนรกเพราะงั้นการที่เรากล่าวคำซิกรซึ่งไม่ใช่เรื่องยากลำบากแต่อย่างใดกล่าววิธีการให้มันตรงตามหลักการของศาสนาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่ไปไม่ไปย่อเหลือฮูไม่ไปย่อเหลืออะอย่างกับที่กลุ่มที่เรียกว่า ใช้สติปัญญาเข้ามา แล้วก็มาเปลี่ยนแปลงคำซิกรุลลอฮ์ หรือไม่บางคนก็ไปใส่ทำนองไปประสานเสียง นะอินชาอัลลอฮ์ครับทำด้วยกับความบริสุทธิ์ใจอัลลอฮ์ก็จะให้เรานั้น ปลอดจากการถูกลงโทษในนรกแต่ถ้าหากว่าทำเรื่องง่ายๆนี่แหละแต่กลับดันไปหวังผลประโยชน์ตอบแทนจากมนุษย์ นะไปนั่งกะเตะสักเจ็ดหมื่นนะสักร้อยหนึ่งสักแสนหนึ่งแต่ปรากฏว่าเป้าหมายที่ไปนั่งซิกเกตเนี่ย ไม่ได้เพื่ออัลลอฮ์แต่ว่าเพื่อที่จะไปแลกกับอาหารบ้างไปแลกกับซองบ้างไปแลกกับสตังค์บ้างท่านพี่น้องครับตรงนี้มันผิดเป้าหมายมันทำลายความอิคลาสที่อยู่ในหัวจิตหัวใจของเรา นอกจากนั้น <coughs> ท่านพี่น้องครับ คุณค่าของความอิคลาสเนี่ยก็ยัง มี ตัวอย่าง นะที่ หรือว่าเป็น คำพูดของปราชญ์ท่านหนึ่งนะครับอยากจะ ทิ้งท้ายด้วยกับคำพูดของท่าน ชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ ท่านบอกว่า ฟะอินนัลอิคลาส ยันฟาอัสบาบะดุคูลินนาร์ ฟะมันดะคลันนาร์มินัลกาอิลีนลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ฟะอินนะซาลิกะดะลีลุนอะลาอันนะฮูลัมยุฮักกิกอิคลาซะฮาอัลมุฮัรรัมอัลมุฮัรรัมุละฮูอะลันนาร์ ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านบอกว่า ฟะอินนัลอิคลาสเรื่องความอิคลาสเรื่องความบริสุทธิ์ใจนั้นน่ะ ยันฟาอัสบาบดุคูลินนาร์ มันจะเป็นเหตุปัจจัยปฏิเสธ ไม่ให้คนคนนั้นต้องเข้านรก ฟะมันดัคลันนาแต่ใครก็ตามที่เข้านรกทั้งๆที่เป็นคนที่กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ฟะอินนะซาลิกะดะลีลุนตรงนี้มันเป็นหลักฐานชี้ให้เห็นว่าคนคนนั้นน่ะ ไม่ได้ทำให้ความอิคลาสจริงๆเกิดขึ้น ใน การ กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ซึ่งถ้าหากว่ามีความอิคลาสจริงๆตรงนี้แหละ บรรลุเป้าหมายจริงๆถึงจริงๆเนี่ยอิคลาสจริงๆเนี่ยมันจะเป็นเหตุปัจจัยที่